แต่วันนี้ด็อกเตอร์จะมาแชร์สิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึง หรือคิดไม่ถึง อาจจะมีหลายคนทำแต่หลายคนไม่เคยทำนั่นก็คือการนั่งสมาธิ ทุกคนเชื่อหรือไม่ว่าการนั่งสมาธิมันช่วยปรับฮอร์โมน ปรับสมดุลฮอร์โมนในสมองของเราได้ ทุกคนเรื่องนี้สำคัญนะ
อันนี้จริง
อันนี้จริงนะ ถ้าเราปรับเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเรานอนไม่หลับเป็นระยะเวลานาน แล้วเราใช้ยา ด็อกเตอร์รักษาคนไข้มาเยอะมาก ยันอายุ เจ็ดสิบ กว่า แปดสิบ กว่า ยังต้องใช้ยานอนหลับ แล้วถ้าถึงจุดนั้นแล้วอ่ะ ช่วยไม่ได้แล้วนะ คือมันนานเกินไปที่จะรักษา แต่ถ้าใครตอนนี้ที่กำลังเริ่มใช้ยา อ่า ไม่สามารถเข้านอนเองได้และไม่สามารถหายเองได้อะ ฟังคลิปนี้ให้จบ ฟังไลฟ์นี้ให้จบ การนั่งสมาธิช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนและก็สารเคมีในสมองได้